เขาพูดว่า เขา
Same club.
ใช่เขายังไม่ได้เปลี่ยนเอ่อ เสื้อ จากเมื่อวาน เขาใช้เสื้อของเมื่อวาน อ๋อ ใช่เมื่อวานเมื่อวานเราทำ vlog แล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋ อ
You also, right?
อ่า <gasps> Oh my god Oh my god
คนเมื่อวานคนเมื่อวาน
ใช่ผมผมด้วยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อจากเมื่อวาน ใส่เสื้อเหมือนเดิม
But yes, yesterday it was it was very short time, right?
ใช่ใช่ใช่ เอออาหมัดอาบน้ำตอนเช้าไหม อาบน้ำอาบน้ำหรือยัง
หิวหิวน้ำเหรอ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำ Take a shower.
อ๋อ shower แล้วครับ
จริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอ
At night.
จริงเหรอ
ไม่ใช่ morning.
อ๋อค้างคืนค้างคืน
ไม่ใช่ตอนเช้า อ่า
อาบน้ำแล้วค้างคืนแต่ว่าตอนเช้าไม่ได้อาบน้ำ
ครับ
โอเค
You woke me up. You wake you woke me up like last minute. I didn't know that. Come on. ไม่มีเวลา
เออไม่มีเวลาใช่
เร็วเร็วไม่ใช่เร็วเร็ว
ใช
ใช่เขา
เร็วเร็ว
่
เขาบอกเขาบอกว่า เจ็ดโมงเจ็ดโมงไปไปเที่ยวเจ็ดโมง เอ่อ
ผมบอกว่าเจ็ดโมงแต่ว่าเปลี่ยน
เจ็ดโมง ใช่
ออกหกโมง อ๋ออันนี้เพลงอาหรับที่โอเค อาน่าจะอาหมัดจะชอบเพลงนี้ เอ้ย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  มันไม่يزعل โอ้ดีไหม
ดีมาก
ชอบไหม
ชอบมากครับ
ให้คะแนนให้ให้คะแนนเท่าไหร่
หืม
ให้คะแนนเท่าไหร่ สกอร์สกอร์
สกอร์ เจ็บเจ็บ
เจ็ดเหรอ
เจ็ดเจ็ดเจ็บเจ็บ
เจ็ด เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดอ๋อเจ็ดอย่างเดียวเหรอเจ็ดเอง
ใช่
Oh no!
ไม่เยอะ หมายถึงว่าไม่ชอบใช่ไหม
ชอบ
ทำไมให้เจ็ดน้อยจัง
If I if I don't if ผมไม่ชอบ
อ่ะฮะ
I will give like ห้า
จะห้าอ๋อ
สี่สาม
สี่สามห้าไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ ไม่ชอบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบชอบใช่ไหม
ชอบ ใช่
หิวมาก หิวมากเลย ยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวจะแวะที่เซเว่นเขาพูดว่าแวะใช่ไหม
อืม
ถ้าจะจอดแป๊บเดียวแล้วก็
แหละ
ใช่แวะแวะอาหมัด
Yeah.
เข้าใจคำว่าแวะไหม
Wait.
แวะ
I don't know.
เราเราโอเค
Hmm?
เราจะแวะที่เซเว่นแป๊บเดียวแล้วก็ไป
Arrive.
ไม่แวะแปลว่า go ไปแล้วก็ไปเข้าใจไหม
Oh. Yes, yes, yes.
อ่าจะไป
One turn away.
ไม่ใช่จะไปแวะที่เซเว่น
อืม
ไปซื้อแล้วก็ไป
อ๋อ
เข้าใจไหม
รู้จักรู้แล้วครับ
อ่าแวะคำว่าแวะผมคิดว่าไม่ถึงยี่สิบยี่สิบยี่สิบนาที
อืม
ยี่สิบนาทีคือพักผ่อนพัก
พัก
ใช่แต่ว่าแวะน่าจะห้านาทีผมจริงๆแล้วผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนไทยแต่ว่าถ้ามีคนไทยดูวิดีโอนี้อ่าคอมเมนต์อ่าเขียนในคอมเมนต์นะครับคือถูกหรือไม่ถูกที่ผมอธิบายเอ่ออาหมัดเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจอ๋อสุดยอดภาษาไทยดีขึ้นตอนนี้พัฒนาขึ้นอืมอ๋อจริงเหรออ๋อ
อืม อืม
อุบัติเหตุ
ก็ได้เลย
ดีๆเลย
โอ้โหโอ้โห
นิดหน่อย
ทำให้เราติดนานนะ
Oh no!
อุบัติเหตุทำไมฮะทำไมอุบัติเหตุตอนนี้อุบัติเหตุพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้เราไม่มาที่นี้ไม่ใช่วันนี้
มันจะมีเขียว
ไม่เกี่ยวอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าอุบัติเหตุเพราะว่ารถติดแบบนี้เออขอโทษขอโทษนะใช่เพราะว่าบางคนอ่าน่าจะอะไรนะบางคนขับรถไม่โฟกัส
อืม
ก็เลยขับรถแบบปุ๊บชนกับรถข้างหน้าเข้าใจไหมไม่เข้าใจอืมไม่อะไรนะ
ไม่ ไม่ระมัดระวัง
ไม่ระมัดระวังอ่าใช่ไม่ระมัดระวังโทรศัพท์ผมโทรศัพท์ผมไม่มี space space เข้าใจไหม
Space space.
space ไม่รู้ถ้าผมถ้าถ้าไม่รู้เอ่อจะเพลงยังไงที่ภาษาไทยถ้าไม่รู้คำศัพท์ในภาษาไทยต้องพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าสำเนียงไทย
อืมเข้าใจครับ
เข้าใจไหม เหมือน stabilizer
อืม stabilizer
ใช่ไหม ใช่
space
Sp- <laughs> yeah, space space
space ไม่มี space
ใช่ก็เลยต้องอ่าส่งวิดีโอให้อ่าอาหมัดในโทรศัพท์อาหมัดอาหมัดอาหมัดใช้โทรศัพท์อะไร
หืม
อาหมัดใช้โทรศัพท์อะไรโทรศัพท์โทรศัพท์อาหมัด
Android Android
Android อืมไม่ดีไม่ดีใช่ไหมไม่ดี
ใช่
Android ทำไม
ดีดีดี
ไม่ดีเลย
<coughs> ดีกว่า ดีกว่า
Android แบบเอ้ย
Android ดีกว่า Apple
Apple โอ้จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนในคอมเมนต์จะเกลียดอาหมัดเพราะว่าอาหมัดพูดไม่ดีเกี่ยวกับ Apple Apple ใช่เอ่อ
มันไม่ดี แบตเตอรี่ Android ดีกว่า
ฮะ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ดีกว่าแต่ว่า
ดีกว่า
คาเมราอันไหนอันไหนดีกว่า
apart from camera.
อ่าแล้วตอนนี้ทำไมเราใช้โทรศัพท์ผม
อะ
เราเรา
อืมอืม
ถ่ายวิดีโอ
อ่า
ใช้โทรศัพท์ผม
อืม
ทำไม
ดีกว่า
อ่าดีกว่า
camera ดีกว่า yes
อ๋อฮะทีนี้แบตเตอรี่ของของคุณทำอะไร
ไม่ใช่ when we play game เล่นเกม เวลาเล่นเกม
อือฮึ อ่า
ดีมากครับ
อ๋ออาหมัดเป็นเกมเมอร์เหรอ
เกมเมอร์ครับ
เกมเมอร์อ๋อน่าจะเอ่อมีคนเยอะจะชอบเพราะว่าผมเอ่อคิดว่าที่ประเทศไทยมีคนเยอะเล่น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 เกมเขาชอบคนที่เป็นเกมเมอร์เขาใช่ไหม
เข้าใจครับ
ใช่ I คิดว่าทุกคนชอบอาหมัดเพราะว่าอาหมัดเกมเมอร์ต้องเป็นสตรีมเมอร์ด้วยสตรีมเมอร์
I like the energy.
<laughs> ใช่อ่าเกมเมอร์แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าคนที่เล่นเกมแล้วก็สตรี stream stream ด้วยสตรี stream เข้าใจไหมเข้าใจไหมคนเล่นเกมเล่นเกม
อืมอ่า
แล้วก็ stream
อ๋อ
เป็นเกมเมอร์แล้วก็สตรีมเมอร์
yeah.
ที่ประเทศไทยเขาได้เงินเยอะ
เข้าใจแล้ว
จากจากจาก YouTube YouTube YouTube
YouTube
ใช่จาก YouTube แล้วก็อ่าทางอื่นมีทางอื่นด้วย
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ใช่ก็เลยอ่าอาหมัดตรงตรงตรงเริ่มเป็นสตรีมเมอร์เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อาหมัดตรงเป็นสตรีมเมอร์เข้าใจไหม
ชอบเล่นกับ
ชอบเล่น
อ่าโทรศัพท์ไม่ชอบเล่นกับคอมพิวเตอร์
อ๋อเหรอ
รอใช่
อืมแล้วจะทำยังไงดีโอเคถ้าเป็นถ้าเล่นโทรศัพท์แล้วก็ stream ได้ไหม
<coughs> ได้ได้ครับ
อ๋อใช่แบบนี้ I คิดว่าแต่ว่าเวลา stream ต้องพูดภาษาไทยนะ
อ้าวโอเค
ใช่เพราะว่าคนผู้ชมเป็นเป็นเป็นคนไทยนะ
โอเค
ก็เลยต้องพูดภาษาไทย
I will try.
ใช่โอ้โทรศัพท์ผมไม่มี stabilizer ก็เลยกึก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 เต้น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 ตลอด
ตันตลอด
ใช่
Sounds like advertisement. Advertiser.
รู้รู้รู้จักรู้จักคำว่าเต้นไหม
Then
เต้น
full.
no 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 เต้นเต้น
Shake.
เต้นเต้นคือเวลาร้องเพลง
อ่า
ร้องเพลงลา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 ต้องทำอะไรทำอะไรเต้น
ฮะ Dance.
ใช่